เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
ฉากเสี่ยงตาย
สนุกเหรอสนุกนักเหรอ
เห็นเขาขำกันบึ้มบึ้มบึ้ม
ไม่ไว้หน้ากันเลยนี่อะไรของเธอฮะอะไรของเธอฉันไม่เล่นด้วยนะ
มันเป็นการแสดงค่ะคุณพี่บทเข้ามาอย่างนี้
การแสดงเหรอ เปลืองตัวไปไหมยางอายมีไหม
อ้าว
คนเยอะแยะ
ทำไมพี่พูดอย่างนี้อ่ะพี่มด
เลยครับ
ก็ทำไมจะพูดอย่างเงี้ย
บทเข้ามาอย่างนี้หนูก็ต้องเล่นอย่างนี้
บทเธอก็บทเธอฉันไม่ได้เล่นกับเธอนะ
อ๋อหนูก็ไม่รู้พี่จะมาเล่นเหมือนกัน
ฉันมารับเชิญฉันไม่รู้ด้วยว่ามีบทนี้
แล้วไงพี่เขาจ้างหนูมาหนูก็ต้องเล่นเต็มที่ตามค่าจ้างของเขา
ไม่ต้องมาแก้ตัวไม่รู้ด้วยว่ามีบทบ้าๆอย่างเงี้ย
ใจเย็น ใจเย็น
พี่หม่ำถ้าเมียปากดีอย่างเงี้ยเก็บเอาไว้บ้านดีกว่าไหมเฝ้าบ้านดีกว่าหนูว่านะ
อย่ามาปากดีกับฉันนะ นี่ฉันไม่ใช่หมานะหล่อนฉันไม่ใช่หมานะ
อันนี้แล้วแต่จะคิด
เอาละใจเย็นดีกว่าครับอย่าทะเลาะ
อีนี่ปากเก่งจังเลย
อ้าวพี่มาเรียกหนูอีได้ยังไงพี่ไม่รู้จักแล้วหนูเป็นใคร
เอาใจ
ผัวใครผัวใคร
เย็น ใจ
ผัวพี่หนูไม่เอามาทำพวงกุญแจหรอกหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยนั้นจะเอาไปทำอะไร
เล่นกับใครเล่นได้อย่ามาเล่นกับอีมดเอาไว้
แล้วทำไมหนูจะเล่นแล้ว
อะไร
ใจเย็นใจเย็น
ทำไมแล้ว
ทำไมเข้ามาเลยสิ
ครับใจเย็นครับใจเย็น
ทำไม
แล้วทำไม
ครับ
แล้วจะทำไม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน พัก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 ก่อนเจอพี่เจอพี่
อย่างนี้มันก็ไม่ไหวพี่หม่ำ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นค่อยๆคุยกัน ค่อยคุยกันเธอก็ค่อยคุยกัน
ไม่ต้องมายุ่งเลยแล้วไปห้ามมันทำไม
ไม่ได้ห้ามเดี๋ยวมันจะมีเรื่องมีราวกันมันไม่ดี
เข้าคงเข้าข้างกัน
ไม่ได้เข้าข้าง
ปากดีอย่างนี้ไม่ใช่ว่ากูจะกลัวนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่รู้จักหนูน้อยเกินไปหนูเชอรี่สามโคก
โอ้โห
แถวสามโคกเนี่ยหนูจี๊ดสุดไม่มีใครกล้ากับหนูหรอก
โอ้โห
โอ้โห
มันคนปทุมด้วยสามโคกด้วย
กี่โคกของมึงกูไม่รู้ แต่มึงอย่าทำอย่างนี้
หนูมาเล่นน่ะหนูมาเล่นน่ะตามค่าตัวตามบทของหนูแล้วหนูผิดตรงไหน
เอาละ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 อย่าเป็น
คนเยอะแยะคนเยอะแยะกูไม่ชอบนะมาทำอย่างนี้กับกูนะ
เรื่องเป็นราวกันเลย
นี่ผัวกูนะกูจะบอกไว้ก่อนนะมึงไปคุยกับกูข้างหลังเลยป่ะ
หนูไม่ ต้องข้างหลังหรอกตรงนี้ก็ได้เอาไหมล่ะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้โอ้โห
มึงก็มาสิมาปล่อยมันมา
พี่มาดูกลัวมากนะเหรอพี่ แม่
ทำไมมึงทำไม
แน่จริงพี่เข้ามาเลยดีกว่าแน่จริงพี่เข้ามา
มึงท้ากูเหรอ
แน่จริง พี่เข้ามาแน่จริง
ฮะ มึงท้ากูใช่ไหม เดี๋ยวมาเลย มาเลยมาเลย ลุกคุย
แน่จริงพี่มดเข้ามาแน่จริงพี่มดเข้ามาเลยไม่ต้องเคลียร์ข้างหลังเคลียร์มันตรงนี้เลยแน่จริงพี่มดเข้ามาเลยแหม
ปล่อยปล่อย มาเลยมึงมาเลย มา
หนูอะ
โอ้ไปดันมันทำไม